ในยุคนี้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นระบบหัวฉีดนะครับ การใช้งานต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้กระแสไฟเข้ามาหล่อเลี้ยงนะครับ
ตู้ชาร์จ
แต่ขาดไม่ได้เลย
ตู้ชาร์จ
แต่ขาดไม่ได้เลย
ตู้ชาร์จ
แต่ขาดไม่ได้เลย
Love it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
บทเรียนนี้นะครับเป็นบทเรียนการใช้ตู้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ในยุคนี้นะครับเป็นยุคที่สำคัญเลยครับ การใช้ตู้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับในการชาร์จไฟแบตเตอรี่นะครับกับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่าในยุคนี้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นระบบหัวฉีดนะครับ การใช้งานต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้กระแสไฟเข้ามาหล่อเลี้ยงนะครับ เพราะนั้นตู้ชาร์จนะขาดไม่ได้เลยครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักการใช้งานสำหรับตู้ชาร์จแบตเตอรี่กันนะครับ ในเบื้องต้นว่าเขาใช้กันยังไงเรามาดูตู้ชาร์จตัวนี้ ตู้ชาร์จตัวนี้ทำหน้าที่คือชาร์จกระแสไฟ หรือเพิ่มกระแสไฟให้กับแบตเตอรี่นั่นเอง มันมีตำแหน่งต่างๆบอกให้เรารู้ว่ามันทำหน้าที่อะไร เดี๋ยวเราจะต้องศึกษามัน การที่เราเป็นช่างเนี่ย เราจะต้องรู้ทั้งหมด เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่าง เราต้องรู้จักมันว่ามันใช้งานยังไง เพื่ออะไร เพื่อให้เราได้ไม่เจ็บตัว ไม่เกิดความเสียหายกับรถลูกค้า
โอ้พระเจ้าจอร์จ
การที่เราไม่เจ็บตัวเพราะอะไร
มันยอดมาก
เพราะเกิดถ้าเราถ้าเราไม่รู้จักเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยตัวตัวที่เราจะใช้อยู่เนี่ย แล้วมันเกิดพลาดพลั้งไปมันเกิดอุบัติเหตุ ก็ได้อุบัติเหตุ เพราะนั้นการเป็นช่างหนึ่งจะต้องรู้จักการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง ถ้าเราไม่รู้จักนั่นหมายความว่าจะเกิดความเสี่ยงกับตัวเราตลอดเวลา เพราะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กับตัวตู้ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ไล่ลำดับไปเลยเครื่องมือต่างๆนะหลายๆชนิดเยอะแยะเลยที่เราต้องรู้จักกัน เราจะต้องเป็นช่างที่รู้จักการใช้เครื่องมือให้ถูกลักษณะงาน ถ้าไม่ถูกลักษณะงานนี่คือบรรลัยเกิดแน่นอน เฉพาะตัวนี้นะ บอกไว้เลยตัวนี้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ถ้าเราใช้ผิดประเภทรถลูกค้าเสียหายแน่นอน เพราะว่ามันมีกระแสไฟที่มันค่อนข้างจะสูงหรือแรงได้ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักก่อนเลยว่าแต่ละปุ่มแต่ละรูต่างๆเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้อ่ะช่างช่างโอดีกว่า เดี๋ยวพี่จะบอกแล้วช่างโอชี้ เริ่มตั้งแต่ตัวตัวสวิตช์ก่อน ตัวสวิตช์เนี่ยก็คือทำหน้าที่ปิดเปิด
ครับ
ก็คือสะพานไฟปิดเปิดเพื่อให้ตู้ตัวนี้มันสามารถทำงานได้ นะ on off ช่างช่างโอลองโยกขึ้นโยกลงดูมันโดนเปล่าตัวขั้วอย่าเพิ่งเห็นว่าตัวขั้วมันอยู่ที่ตัวกาวเดี๋ยวมันชนกันพอเปิดปลั๊กไฟมามันชน เราก็เอา ไฟออกก่อน ก็คือตัวสวิตช์ on off ทำหน้าที่ปิดเปิดช่างโอลองดูครับปิดเปิด
เออ
อ่าเปิดก็คือ on กดลงก็คือ off ก็คือไว้ทำหน้าที่ปิดเปิด ต่อไปตัวไหนต่อ ตัวบอกตำแหน่งโวลต์ก็คือเอาออกบังสายไฟบัง จะมีหก ถึงสิบสองโวลต์หกโวลต์ถึงสิบสองโวลต์อยู่ข้างซ้าย ข้างขวาสิบแปดโวลต์ถึงยี่สิบสี่โวลต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับโวลต์
สิบสองโวลต์
หกหรือสิบสองโวลต์มันตัวเดียวกันอ่ะเดี๋ยวช่างโอลองโยกเล่นดู โยกไปทางซ้ายไม่ได้แล้วมันสุดแล้วก็คือมันวางตำแหน่งไว้แล้วโยกไปทางขวา อ่านั่นหยุดนั่นคือระหว่างกลางระหว่างกลางคือไม่มีตำแหน่งใดๆ เว้นว่างเอาไว้อ่ะโยกไปทางขวา เปิดก็คือตอนนี้ถ้าเราจะชาร์จแบตเตอรี่ที่เป็นลูกใหญ่ๆ พวกรถยนต์ ที่จำนวนโวลต์มากมากกว่าสิบสองโวลต์ก็ต้องมาหมุนมาทางที่สิบแปดโวลต์ถึงยี่สิบสี่โวลต์ แต่ถ้าเราจะชาร์จแบตเตอรี่ที่ จำนวนโวลต์ไม่เกินสิบสองโวลต์ก็ต้องหมุนมาทางด้านซ้าย ทางโอหมุนทางทางซ้าย หลักๆเลยคือรถมอเตอร์ไซค์เราเนี่ยแหละใช้อยู่แค่นี้แหละ ตัวเดียวกันอยู่แค่นี้หกถึงสิบสองโวลต์ เพราะแล้วตำแหน่งของมันคือตรงนี้ต่อไปแอม แอมเราดูจากแบตเตอรี่ เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและก็สิบ แอมนี่ดูจากแบตเตอรี่เอาแบตเตอรี่มาลูกหนึ่ง ที่ลูกขนาดนี้ไซส์นี้มันจะอยู่ที่ห้าแอมป์รถมอเตอร์ไซค์บ้านเราส่วนใหญ่แล้วจะห้าแอมป์ซะเยอะ ห้าแอมป์หกแอมป์ก็ดูตรงตัว A ตัวลูกเล็กคือสิบสองโวลต์ห้าแอมป์ เอาลูกเล็กลงมาหน่อยเอาลูกเล็กลงมาข้างล่างลงมาตรงนั่นแหละต่อกันแหละวางด้วยกันแหละวางคู่กันนั่นแหละ ก็เราก็ต้องดูจากขนาดของแบตเตอรี่ด้วยว่าขนาดของแบตเตอรี่เนี่ยเราควรที่จะใช้อยู่ที่ ตั้งค่าไฟอยู่ที่กี่แอมป์ตอนนี้คำว่ากี่แอมป์เดี๋ยวพี่เปรียบเทียบก่อนอันนี้หกแอมป์นะคุณนะอันนี้หกแอมป์อันนี้ห้าแอมป์ เพราะนั้นเวลาตั้งแอมป์เนี่ยมันมีหลายกรณีที่เราจะตั้งตั้งมากก็ได้ตั้งน้อยก็ได้แต่ให้ดูความสมของแบตเตอรี่เพราะอะไรแบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้มันไม่มีไฟเลย คือบางทีมันไม่ได้ใช้มานานแล้วเราจะกระตุ้นมัน แต่เรารู้ว่ามันห้าแอมป์แต่ถ้าเรากระตุ้นแค่ห้าแอมป์เนี่ยไฟมันเข้าช้า เราก็ตั้งแอมป์ให้มันสูงขึ้น ช่างโอลอง
หกแอมป์
อ่าสักเจ็ดหรือหกหรือแปดแล้วแต่เราก็ได้
เจ็ดก็ได้
อ่ะ เราตั้งให้ไฟมันสูงขึ้นให้มันแรงเพื่อให้มันกระตุ้นเข้าแบตเตอรี่ที่มันไม่เคยใช้งานมานานแล้วเนี่ยเพื่อให้กระแสไฟมันมันมาให้ได้ สีแดงคือไฟบวกสีดำคือไฟลบ แดงบวกดำลบอันนี้ห้ามหนีบผิดนะ หนีบผิดหรือคีบผิดนี่กระแสไฟสลับกันอาจจะเกิดประกายไฟ เกิดอันตรายได้เพราะนั้นการที่เราจะเล่นกับแบตเตอรี่หรือกระแสไฟจากตู้ชาร์จเนี่ยจะต้องมีสติ สมมติเราหนีบที่รถลูกค้าเราหนีบผิดปั๊บกระแสไฟวิ่งไหลผ่านย้อนสอนกันอยู่เนี่ย บวกเป็นลบลบเป็นบวกเนี่ยกล่องเกึ่งต่างๆเสียหายได้ แต่เขามีฟิวส์รองรับอยู่ก็จริงแต่ว่ามันอาจจะเสียหายได้ระหว่างที่มันวิ่งผ่านไหลผ่านอาจจะเกินฟิวส์เข้าไปแล้วค่อยขาดก็มีก็ต้องระวังให้มากที่สุดเรื่องนี้สำคัญในการใช้งานนั้นถังน้ำมันเนี่ยที่เราเปิดฝาเอาไว้ แล้วถ้าเกิดมีแบตเตอรี่ไป spark ปั๊บมีประกายไฟปุ๊บตรงถังน้ำมันพอดีมันระเบิดปุ๊บติดเลย มันมีสะเก็ดไฟนะช่างโอทำให้ดูสะเก็ดไฟทำไงเอาออกมา มันจะมีไฟ ยกสูงหน่อยตรงนี้หน่อยมองไม่เห็นตรงนี้ตรงนี้ยกมาให้ให้กล้องเห็นไม่ขึ้นสูงอีกมองไม่เห็นนั่นแหละแล้วชนกันอ่าเห็นไหมจะมีประกายไฟเพราะนั้นประกายไฟตรงนี้ถ้าตรงไหนมีน้ำมันอยู่มีไอระเหยของน้ำมันอยู่มันติดได้เลย มันติดได้เลยนะครับเพราะนั้นเราต้องระวังแม้กระทั่งเราคีบแบตเตอรี่เนี่ยมันก็มีประกายไฟ คีบถูกก็มีประกายไฟช่างโอลองคีบเลย แดงบวกดำลบอ่าเราหนีบให้ตรง
ตอนนี้แบตเตอรี่ไม่มีไฟ
แบตเตอรี่มีไฟแต่เราจะกระตุ้นกระตุ้นโดยเพิ่มแอมแปร์เข้าไป ให้ไฟมันไหลเข้าเยอะๆไหลเข้าเยอะๆตอนนี้ในการกระตุ้นหนูเดินอ้อมได้ ในการกระตุ้น พอเราเพิ่มแบบนี้แล้วแปลว่าไฟมันแรง เราต้องไม่ลืม
ครับ
ถ้าเรากลัวลืมอาจจะซื้อตัวตั้งในการปลุกเล็กๆที่มันเตือนเวลา เราอาจจะตั้งไว้ประมาณสักห้านาทีให้มันดังแล้วเราก็เดินมาสลับเปลี่ยนมาที่ห้าแอมป์ช่างโอเปลี่ยนห้าแอมป์ เพื่อให้ไฟมันสู่ ปกติโดยที่ไม่สูง ตอนแรกให้กระตุ้นได้ แต่ใช้เวลาไม่นานเพราะว่าถ้าเรากระตุ้นนานจนลืมเจ็ดแอมป์แปดแอมป์เข้าไปเนี่ยตัวนี้มันร้อนแล้วมันจะบวม
ระเบิดจะบวม
หรือระเบิดได้เพราะฉะนั้น นี่ไงสิ่งที่เราจะต้องระวังมากที่สุดเลยก็คือสำคัญเลยเรื่องตรงนี้ไม่ได้ สองอย่างนี้คือตรงนี้ต้องตรงโวลต์ต้องตรงแอมป์ต้องรู้ ว่าเราตั้งอยู่ที่เท่าไหร่และ เราต้องการอะไรกับมัน ต้องการกระตุ้นก็เพิ่มกระแสไฟเข้าไปให้สูงแต่ว่าต้องรู้จักเวลา อาจจะมาเดินตรวจสอบทีว่าไอ้มันร้อนยังไฟมันเข้ายังวัดทีใช้เวลามาสามนาทีห้าทีวัดที พอมันเข้าที่เราปรับมาที่คงที่ของมันห้าแอมป์ หรือสี่แอมป์สามแอมป์ได้เพื่อให้ไฟมันไหล ไหลเข้าในแบตเตอรี่นั้นอย่าง อย่างช้าๆช้าๆแต่มันค่อยบรรจุไฟเข้าไปเรื่อยๆการที่เราตั้งค่าแอมป์ที่ไม่สูงมันจะทำให้แบตเตอรี่หนึ่งอยู่ได้นาน สองก็คือประจุไฟได้เต็มสาม ไม่เสียหาย ต่อไปตอนนี้รู้แล้ววิธีการชาร์จ ชาร์จยังไง แต่จะบอกขั้นตอนในการชาร์จอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกครั้งที่มีการคีบสวิตช์ตัวนี้ on off จะต้องปิดก่อนอ่าช่างโอทำให้ดูตัวอย่างเอาออกมา ปิดเสร็จแล้วก็ คีบไฟบวกไฟลบได้เลย อ่าแล้วเราก็เปิดสวิตช์ โดยที่เรามองมาแล้วนะว่ามันตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เปิดสวิตช์ทำงาน แต่ตอนนี้ด้วยความที่เราอยากรู้ว่ามันมีปฏิกิริยาทางแบตเตอรี่หรือไม่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะใช้วิธีคีบตัวไฟบวกทีหลัง ช่างโอออก ปั๊บเนี่ยเราเปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้วอ่าตอนนี้สุดท้ายแล้วอ่าเราแตะลงไปเลยเราจะเห็นประกายไฟหรือไม่เห็นเนี่ยรู้แล้วพอเราคีบไปปั๊บแล้วเราเพิ่มแอมป์เลยอ่าช่างโอคีบแล้วเราก็เพิ่มกระแสแอมแปร์เข้าไปให้มันสูงขึ้นไว้หน่อยหนึ่งสักเจ็ดแปดประมาณเนี้ยและอย่างที่บอกว่าแล้วเราก็มาตั้งเวลาเอาไว้คอยตรวจสอบมันว่าไฟมันเริ่มไหลเข้าหรือยัง ถ้ามันเริ่มกระตุ้นเข้าแล้วให้ปรับลดลง จากการชาร์จแบตเตอรี่ก็มีประมาณนี้ส่วนการชาร์จที่รถอ่ามีอีก การชาร์จที่รถโดยปกติแล้วถ้าตามหลักการแล้วเขาไม่ให้ชาร์จ เขาไม่ให้จ้ำอยู่กับรถ เพราะเขากลัวไฟฟ้าลัดวงจร เขากลัวเราเนี่ยแหละทำเสียหายกับรถลูกค้ากับรถตัวเราเองเพราะฉะนั้นเขาเลยไม่ให้ชาร์จ ที่รถ แต่ถ้าเรามีประสบการณ์ มีสติ มีความรู้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้จริงๆให้ชาร์จที่รถได้ แต่ชาร์จโดยต้องมีสติแล้วมีหลักการด้วยนะและต้องมีความปลอดภัยด้วยต้องรู้ด้วยว่ามันคืออะไร ชาร์จเสร็จแล้วเพื่อกระตุ้นให้รถสตาร์ทติดได้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องถอดแบตเตอรี่ออกมาจากรถ ไม่จำเป็นต้องถอดแบตเตอรี่ออกมาจากตัวรถ แต่ว่าต้องฝึกฝนต้องเข้าใจนะถ้าชาร์จจ้ำผิดนี่คืออย่างที่บอกเสียหายทั้งคันรถเลย รถอาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ แล้ววงจรไฟฟ้าทั้งคันเนี่ยใหม่ๆเนี่ย มันเกิดความเสียหายได้
ติดตามช่างกล้าได้ใน Facebook สอนซ่อมมอเตอร์ไซค์รวยรวย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางทาง YouTube ช่างกล้าสอนซ่อมมอเตอร์ไซค์อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เทคนิคการซ่อมมอเตอร์ไซค์ก่อนใครกันนะคะ
อันนี้เรามาดูตำแหน่งต่อไปของตัวตู้ชาร์จตัวนี้ว่ามันมีอะไรพิเศษอีกให้เรา โดยปกติแล้วไอ้ตัวตรงนี้จะมีไฟบอกว่าเปิดจะสว่างเป็นสีเขียวตอนนี้มันเสีย ก็จะมีไฟบอกตรงนี้ตำแหน่งไฟบอกต่อไปจะมีช่อง สองช่องเห็นไหม ว่ามันช่องอะไร มีใครรู้บ้าง ช่างโอลองบอกดิมันคืออะไร
อันนี้ เสียบปลั๊กไฟได้เลย
มันเป็นช่อง พิเศษให้เราใช้งานไฟแสงสว่าง แต่มันมีบอกอยู่ว่าไฟของมันเนี่ยใช้ได้แค่ไหนเห็นไหม มันมีตัวเลขอยู่ข้างบนช่องนี้ใช้ได้สิบสองโวลต์นะ ช่องนี้ใช้เอาไฟยี่สิบสี่โวลต์นะเพราะฉะนั้นเราเอาไฟที่มันไม่เหมือนกันไปเสียบไม่ได้ หลอดขาดหลอดไม่ติดด้วยถ้าเอาไฟสูงไปเสียบต่ำกว่ามันก็ไม่ติดถ้าเอาไฟหลอดไฟที่มันมันต่ำแต่ไปเสียบไฟสูงยี่สิบสี่โวลต์อาจจะขาดหรือระเบิดเลยมันจะปึ๊บเลยหรือช็อตก็ว่าไปประมาณนี้เพราะนั้นเราต้องรู้ด้วยว่าเขาทำมาเพื่ออะไรบางตัว ทำไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์มาเลยนะ ตู้ไอเป็นตู้ใหญ่ต้องไปดู บางตัวเนี่ยไฟมันต่างกันนะต้องดูด้วยเพราะนั้นก่อนที่เราจะซื้อตู้ ตู้ชาร์จแบตเตอรี่เราต้องศึกษาเรื่องเรื่องการใช้งานก่อนอย่างเงี้ยเรามาเรียนกับพี่ที่เนี่ยเรารู้แล้วถ้าตู้แบบนี้ใช้งานอย่างนี้กับมอเตอร์ไซค์ก็โอเคแล้ว ไม่ต้องไปใหญ่โตมโหฬารก็ได้ หรือเราต้องการที่จะไปชาร์จรถยนต์ให้ด้วยก็ไปเพิ่มตู้ใหญ่ๆก็ได้แล้วแต่เราแล้วทุนเราแล้วกันก่อนที่เราจะซื้อเราศึกษาก่อนพอซื้อมาแล้วก็ต้องศึกษามันอีกว่ามันทำหน้าที่อะไรบ้าง ต่อไปมีเข็มเรายังไม่พูดถึงเข็มเลยเมื่อกี้ลืมเรื่องเข็มเข็มเนี่ยเป็นตัวบอกกระแสไฟเหมือนกัน ว่ามีไฟมากน้อยแค่ไหนชาร์จแล้วไฟเข้าแค่ไหน ตอนนี้เข็มมันไม่กระดิกก็คือกระแสไฟไม่มี
เอาแบตเตอรี่ที่มีไฟมา
เอาแบตเตอรี่ที่มีไฟมา
เทียมน่ะ
สีอะไร
N N อะไรวะ
สีบนแถวบน
ไงสีส้มๆน่ะนี่ไงอันนั่นแหละ
นั่นแหละอ่าลองดู
ลูกค้าเพจเมื่อวาน
อ่าเราดูนะตอนนี้เข็ม แบตเตอรี่ลูกนี้เข็มไม่กระดิก เดี๋ยวเราเอาแบตเตอรี่ลูกต่อไป ลองเปลี่ยนดูอ่าวางข้างบน แล้วลองดู ลองคีบดูดูแบตเตอรี่ให้แน่นอนก่อนนะอ่าเปิดสวิตช์เพิ่ม ลองแตะดูดิเข็มกระดิกไหม อ่าเห็นไหมเข็มกระดิก เข็มกระดิกเลย เข็มโยก
นี่คือว่าแบตเตอรี่ เดี๋ยวเรามาเพิ่มไฟ
เห็นไหม เข็มมันกระดิกมันทำงานแปลว่ามีกระแสไฟที่มันไหลเข้าถ้าเราเปิดแอมแปร์สูงเข็มจะโยกเลยนี่เข็มมันขึ้นมาเนี่ยเข็มมันขึ้นไม่ห้อยเราเปิดเปิดกระแสไฟแอมขึ้นมา เห็นไหมมันขยับขึ้นมาแล้ว อ่ะไฟเข้าแล้วเข้ามาก แต่เราจะไม่แนะนำให้ชาร์จกระแสไฟแอมแปร์ที่มันสูงเกินนานเกินไปเพราะอย่างหนึ่งแบตเตอรี่เสียเร็ว มันจะบวม เกิดเราลืมพลั้งเผลอก็ เสียเลย เพราะนั้นเราก็ต้องระวังเรื่องตรงนี้แหละสำคัญเลยที่เน้นก็คือพอเปิดไฟสูงแล้วก็พยายามดูมันตลอดเวลาอย่างที่บอกซื้อตัวตั้งนาฬิกาปลุกมา สักสามนาทีห้านาทีให้มันเตือนเราบางทีเราเดินไปเดินมาลืม เกิดเรางานเยอะๆเราลืมไงว่าชาร์จไฟเอาไว้ ถามพี่ว่าลืมไหมลืมครับบางทีเราทำอยู่คนเดียวลืมเปิดร้านอ่ะ บางทีเราชาร์จเอาไว้แล้วเดินไปนู่นไปนี่กลับมาทีอ้าวมันไลเกิดแล้วแบตแม่งเริ่ม
กลัว
บวม อ่ะตอนนี้มีแบตเตอรี่มันจะมีความร้อนสูงเพราะเป็นแบตแห้งไม่ใช่แบตน้ำ แบตเตอรี่แห้งสามารถชาร์จไฟได้เห็นไหมบางคนไม่รู้ว่าแบตเตอรี่แห้งชาร์จไฟไม่ได้เข้าใจว่าอย่างนั้น แบตเตอรี่แห้งแท้เนี่ยชาร์จไฟได้ น้ำก็ชาร์จไฟได้ ก็พูดง่ายแบตเตอรี่ทุกลูกชาร์จไฟได้หมดแหละ เพียงแต่ว่าวิธีการชาร์จมันแตกต่างกัน แบตเตอรี่แห้งชาร์จโดยที่ไม่ต้องถอดอะไรเลย ไม่ต้องมีฝาเปิดต้องเติมน้ำอะไรเลยแต่แบตเตอรี่น้ำมันจะมีมีขนาดปริมาณของน้ำกันเนี่ย บอกอยู่ว่าจะใส่อยู่ที่ระดับไหนจะไม่ใส่เต็มนะครับมันจะมีขีดบอกขีดล่างขีดบนขีดล่างคือไม่ให้ต่ำกว่าขีดบนคือไม่ให้สูงเกิน มันมีแรงมันมีการเดือดด้วย มีการประจุไฟของมันด้วยเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่จะต้อง
มันดังอี
ดันอีท มันสูงเกินไงไฟมันเริ่มเยอะเกินมันรับได้
นี่แหละเมื่อวานนี่ผมเล็งไปขึ้นไปดัง
เพราะฉะนั้น เราจะต้องรู้ด้วยว่ามันชาร์จแบบไหนระวังยังไงแบตเตอรี่แห้งมันร้อนโดยปกติแล้วจะแนะนำให้เอาหาถาดใส่น้ำกันบวมเพราะกลัวพี่กลัวพวกเราลืมนะแรกๆเดี๋ยวพี่บอกท่านมีนาฬิกาปลุกเอาถาดใส่น้ำถาดแค่ไหนเราบ้านเรามีพื้นที่แค่ไหนก็แล้วแต่นะ แต่อย่างร้านอย่างเงี้ยมีพื้นที่เล็กก็ทำแค่ไหนเล็กๆอ่ะบางที่ใช้ขันใบเดียวเพราะวางแค่ลูกเดียว แต่ถ้าเป็นถาดอย่างเงี้ยถาดยาวๆอย่างเงี้ยวางได้สี่ห้าลูกสามลูกชาร์จพร้อมกันแต่ให้มีน้ำอยู่ครึ่งนึง มันสามารถวางในน้ำได้เพื่อไม่ให้มันร้อนมากเกินไปไง กันมันระเบิดกันมันบวม
เคยชาร์จอยู่มันร้อนร้อนมาก
อ่าเคยชาร์จใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ร้อนร้อนจี๊ดเลย
ใช่เพราะนั้นเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้จากมันวันนี้เรารู้คร่าวๆแล้วส่วนหนึ่งที่เรานั่งคุยกัน กลายว่าเหมือนเพิ่มความรู้แล้วมันการันตีแล้วไงว่าเฮ้ยมีพี่คอยบอกมีคนนี้คอยพูดนี้คอยอธิบาย ถูกป่ะเราเริ่มรู้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเรียนอีกมันก็จะรู้เพิ่มขึ้นอีกว่าอ๋อตอนนี้ก็ทำเองแล้วรู้แล้ววิธีการแต่ยังไงก็อย่าลืมว่าการชาร์จแบตเตอรี่ทุกครั้งจะต้องระวังเรื่องความเสียหาย ค่าไฟต่างๆจะต้องเป๊ะ และต้องคอยดูแลมันตลอดเวลาบางครั้งเราชาร์จไฟตรงก็จริงนะ แต่มันเกิดปฏิกิริยาทางไฟฟ้าเราไม่รู้แม่งช็อต มันเสียหายได้ไงเราไม่รู้เราต้องขยันเดินหน่อยบางทีหรือว่าเดี๋ยวเราคีบอย่างเงี้ย หนีไว้ไม่ดีไม่แข็งแรงอย่างเงี้ย หนีไม่แข็งแรงมันหลุดปึ๊บแล้วมันพลาดเราไปโดน โครงรถโดนพื้นที่มันเป็นกาว มันช็อตเปิดเกิดประกายประกายไฟขึ้นมาไฟไหม้บางทีชาร์จกับตัวรถเนี่ยเบาะหล่นลงมาปั้ง ใช่ไหมช่างโอ
ก็
เบาะหล่นพลาดไปปั๊บไอ้ตัวคีบสองคีบกระเด็นเลยไปโดนกาวโดนอะไรมั่วหมดเลย
ก็แล้วเดี๋ยว
สิ่งพวกนี้
อันนี้แบบมันเสื่อมแล้ว
เน้นเป็นพิเศษ มันสามารถทำให้ร้านเราเนี่ยเกิดเหตุเพลิงไหม้ได้เลย
จังแบนกลัว
แต่เรารู้ไงถ้าเราเรียนมาเราจะรู้ถ้าคนที่เรียนมาเนี่ยศึกษามาเนี่ยจะไม่กลัวและจะจะเข้าใจมันจะระวังเป็นพิเศษ มีอะไรจะถาม ผมไม่มีอะไรถามครับเพราะผมเมื่อกี้ไม่ได้ฟังเลยครับ
อาจารย์ครับอันนี้ชาร์จแบตรถยนต์ได้ไหมครับมัน
ได้ครับได้หมดได้หมด ฟังพี่นะ จริงๆแล้วรถยนต์เนี่ยมันสิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์ก็คืออันนี้ไง โวลต์หมายความว่าคือเราไปดูที่ตัวแบตเตอรี่มันจะเขียนอยู่สิบสองโวลต์กี่แอมป์รถยนต์สิบสองโวลต์สามสิบห้าแอมป์ห้าสิบแอมป์เจ็ดสิบแอมป์แปดสิบแอมป์ แต่มันเป็นสิบสองโวลต์เราใช้ตัวนี้
แล้วก็เพิ่มข้างนอก
แต่ทำไมมีสิบแปด ยี่สิบสี่ก็มันชาร์จสองลูกเพิ่มไง ก็มันมากกว่ามันเอาสองลูกมามาบวกกันเป็นเท่าไหร่สิบสอง สิบสองเป็นเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่โวลต์ไง
จะต้องเคลียร์ไหมครับนี้
ถูกต้องเพราะงั้นกระแสไฟไม่พอเพราะชาร์จสองลูกพร้อมกัน แบตลูกเล็กอย่างนี้เหมือนกันชาร์จสองอันพร้อมกันก็เป็นเท่าไหร่ ก็เป็นยี่สิบสี่มันก็แหละเพียงเมื่อกี้พี่ไปอธิบายไปก็คือมันก็คือยี่สิบสี่โวลต์ก็คือให้ปรับตัวนี้ปรับมาที่ตัวนี้ ตัวนี้เลย ยี่สิบสี่เพราะมันเอามาบวกกัน มากกว่า มันบวกกัน
เมื่อก่อนยังไม่รู้นะตอนนี้รู้แล้ว เพิ่มไปเรื่อยๆ
เออเพิ่มไปเรื่อย
นี้
ก็เอาบวกกันไงเป็นมากกว่าแต่หกโวลต์รถรุ่นเก่าไงพวกสมัยก่อนอ่ะหกโวลต์มีอยู่
หกโวลต์ใช่
แล้วหกโวลต์อ่ะเราพี่เพิ่มนิดนึงหกโวลต์คืออะไร
เล็ก
หกโวลต์ สมัยก่อนเนี่ยจะมีหลอดไฟรถคันนี้ใช้แบตเตอรี่หกโวลต์เอาหลอดไฟสิบสองโวลต์ไปใส่เอ๊ะทำไมไม่สว่างสักทีว่าเนี่ยลูกค้าเข้ามาเรามีหลอดไฟสิบสองโวลต์อยู่หกโวลต์ไม่มีไม่ค่อยไม่ค่อยเจอหรอก
ครับ
เราเอาหลอดไฟไปใส่เลยขั้วเดียวกันเลยเล่นไงตายแล้วไฟไม่สว่างเลยช่างไฟไม่สว่างเลยเราก็ไม่รู้เป็นช่างถ้าเราไม่รู้ตรงนี้นะอันนี้พี่บอกแล้ว ค่าไฟไม่ได้ไง ค่าไฟมันหกโวลต์เราก็ต้องหลอดไฟหกโวลต์ไปใส่ เอาหลอดไฟสองโวลต์ไปใส่ไม่ได้ไม่สว่าง บางคนไม่รู้ขับรถเก่าๆอ่ะ ไปให้ช่างช่างก็ไม่รู้ ช่างก็เปลี่ยนหลอดไฟให้แล้วมันก็ไม่สว่างก็วายนั่นเสียขดลวดเสียมัดไฟเสียสารพัดเสียไฟมันถึงไม่แรงผิดครับ ผิดเลย เพราะนั้นลองดูด้วยรถคันนี้มันกี่โวลต์
เราจะรู้ได้ไงครับมันกี่โวลต์
อันดับแรกดูรถรุ่นเก่าก่อนถ้ารถรุ่นเก่ามาให้ให้สันนิษฐานไปเลยว่ามันจะหกโวลต์หรือเปล่าต้องไปดูก่อนไปดูที่แบตเตอรี่เลย
แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เล็ก
ใช่ ส่วนใหญ่แบตเตอรี่เป็นแบบแบตเตอรี่น้ำแล้วเป็นลูกเล็ก
แบตเตอรี่มันเป็นหกโวลต์ใช่ไหม
ใช่เป็นหกโวลต์เลยครับเพราะนั้นมันจะมีจะน้อยตอนนี้ให้เราสังเกตรถก่อนอันดับแรกคือว่ารถรุ่นเก่าๆมันจะมีรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นสิบสองโวลต์แล้ว นั่นแหละ เพราะนั้น สังเกตได้ไงอันนี้มันเป็นการบ้านอีก พวกเราเนี่ยเป็นช่าง
A few moments later.
เราต้องหัดจำรถรุ่นเก่าๆด้วยว่ารถรุ่นนี้มันทำงานด้วยระบบแบบไหน ให้เราศึกษาเรื่องรถไปด้วยว่ารถรุ่นนี้มันทำหน้าที่อย่างไหนทำงานยังไงไฟกี่โวลต์ จำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ศึกษาไปเรื่อยๆเรื่องรถอ่ะ ศึกษาข้อมูลรถพวกนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ทำได้จำได้เสร็จพอวันนึงเจอลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเราก็จะรู้แล้วอ๋อคันนี้ต้องดูตัวนี้ บางทีเขาไปเปลี่ยนร้านหลอดไฟร้านอื่นอยู่แล้วมาบอกหาเราเนี่ยไปเปลี่ยนร้านนู้นมาหลอดไฟไม่สว่างเลย เราเราก็พอเรามีข้อมูลอยู่ว่าตรงนี้พี่เคยสอนแล้วว่าต้องให้ดูด้วยว่าให้ตรงโวลต์เราก็ไปดูได้แล้วว่ารถคันนี้กี่โวลต์เฮ้ยสิบหกโวลต์นี่หว่าแปลว่าหลอดไฟอาจจะมีความเสี่ยงมันใส่ผิดมา เพราะในยุคนี้หลอดไฟสิบสองโวลต์เท่านั้นเลย ร้านมอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยมีตุนเอาไว้ไม่ค่อยมีเก็บเอาไว้ด้วยเพราะรถรุ่นนี้มันเก่าแล้วไงรุ่นหกโวลต์อ่ะนั่นแหละ
Okay. Yeah.
บทเรียนนี้นะครับหวังว่าทุกคนนะครับที่ได้เรียนรู้เรื่องการชาร์จแบตเตอรี่ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องการใช้ไฟนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีอันตรายนะครับกับตัวเราก่อนที่เราจะชาร์จแบตเตอรี่จะทำอะไรกับรถลูกค้าหรือรถตัวเองก็ขอให้มีสติในการดูนิดนึงนะครับว่ามันถูกต้องไหมนะครับมันจะได้ไม่เกิดความเสียหายกับตัวรถของตัวท่านเองด้วยลองไปฝึกใช้กันดูนะครับ